มันจะหล่นนะครับ มันมีโอกาสเสี่ยงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันหล่น แล้วก็คือมันไม่เต็มแก้วเห็นไหม แต่วันนี้เราจะมาชงเฉาก๊วยโบราณให้กับมือใหม่ร้านชง หรือว่าคนที่เพิ่งซื้อเฉาก๊วยเต็งหนึ่งไป เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาแนะนำวันนี้อ่าอันดับแรกเรื่องของน้ำแข็งนะครับ เวลาเราใส่น้ำแข็งเนี่ยพยายามอย่าใส่ให้เต็มแก้ว ถ้าเราใส่เต็มแก้วจะเป็นยังไงเราเราไปดู ถ้าเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เฉาก๊วยโบราณนะครับ นี่เวลาตัดปุ๊บ ตัดไปเท เห็นไหม เห็นไหมมันจะหล่นนะครับ มันมีโอกาสเสี่ยงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับ เห็นไหมมันหล่น แล้วก็คือมันไม่เต็มแก้ว เห็นไหมเทคนิคง่ายๆครับ ก็เหมือนเดิม เราตักน้ำแข็ง แต่ตักน้ำแข็งเนี่ยให้มีช่องว่างหน่อย เพราะว่าเฉาก๊วยไม่เหมือนพวกน้ำชง พวกชาไทยชาเขียว ก็ตักให้มีช่องว่างอยู่สักประมาณเนี่ยครับ เทคนิคของผมก็คือเราก็จะมีบีกเกอร์ อันนี้น้ำต้มสุก เราเติมน้ำต้มสุกไปประมาณสัก ห้าสิบมิลลิลิตร หรือประมาณสองออนซ์ก็ได้นะครับ อันนี้เกิน ไม่เป็นไร นี่ ห้าสิบมิลลิลิตร เสร็จปุ๊บ เราก็ตัด เวลาตัดเนี่ยตัดให้มันเกือบสักกลางถุงนะครับ เพื่อให้เทเนื้อเฉาก๊วยง่ายๆ เสร็จปุ๊บเราก็นี่เลยเท พื้นที่ข้างบนที่เหลือไว้ช่องว่างก็จะพอดี แล้วก็เต็มแก้ว แตกต่างกัน แล้วก็ลองชิมดูดิ เฮ้ย อันนี้หวานพอดี แต่ถ้าคนกินชอบแบบหวานน้อยก็ใส่น้ำต้มสุกจาก ห้าสิบมิลลิลิตร อาจจะเพิ่มเป็น หกสิบ หรือจะสักประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร ก็จะหวานน้อย แล้วก็จะทำให้เฉาก๊วยแก้วนี้ดู healthy แล้วก็กินได้เรื่อยๆ นี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่ชงเฉาก๊วยเต็งหนึ่งเป็นแบบถุงแบบนี้นะ นี่